คำทำนายหลวงปู่ศิลา แม่นอย่างกับตาเห็น พญามารผู้ใจบาป จุดจบเขมร อนาคตของไทย หลวงปู่ศิลาเล่านิทานพร้อมเผยคำทำนาย จุดจบของปัญหาแนวชายแดน ไทย กัมพูชา วันที่ 13 สิงหาคม หลวงปู่ศิลาได้เล่านิทานตำนานปราสาทเขาพระวิหาร และจุดจบของปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่างวาระแต่เหมือนกันทั้ง3วาระดังนี้ วาระที่ 1 2 สิงหาคม 2568 ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกปิ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยวันนั้นมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างเดินทางเข้ากราบสักการะขอพร กับหลวงปู่ศิลาอย่างเนืองแน่น และยังมีทหารกล้าที่รอดจากระเบิด คือสิบเอกวรพงษ์หบัน สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะ ถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลา โดยหลวงปู่ศิลาได้เมตตามอบเหรียญขุนแผนยอดขุนพลให้ไว้ เพื่อที่จะพกติดตัวเพิ่มอีกเหรียญ และหลวงปู่ยังได้มอบวัตถุมงคลให้ทหารอีกนายที่อยู่กองพันเดียวกัน ที่คานเข้ามารับวัตถุมงคลจากมือของหลวงปู่ไว้เป็นสิริมงคลด้วย วาระที่ 2 วันที่ 9 สิงหาคม 2568 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2568 เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 เวลา 9:29 น.ที่วัดสวนธรรมปิติ หรือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกปิ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ศิลาเป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้ โดยมีพลโทบุญศิลป์พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพลตรีกิติพงษ์เนื่องชมพู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นประธานกรรมการดำเนินงาน โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสันติจตุพันธ์ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศาสนิกชน และสื่อมวลชน ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยเฉพาะ FC ท่านแม่ทัพกุ้ง ที่มารอขอถ่ายรูปเซลฟี่จำนวนมาก วาระที่ 3 11 สิงหาคม 2568 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2568 ที่วัดสวนธรรมปิติ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกแปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วิทยาลัยการทัพบก นำโดยนายอัศวินตีระวัฒนพงศ์ ประธานวทบ 69 พร้อมด้วยคณะ ได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพลตำรวจตรีศิรสัน เยื่องสงวนชัย คุณจุรีพร สินทุไพร ประธานแม่บ้านตำรวจ พันเอกพิเศษนายแพทย์โสรัตน์ พลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานแพทย์ ทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทีมงามรักตา และแม่บ้านตำรวจ ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการ สายตาใส ใจอาสา ถวายหลวงปู่ศิลา ด้วยการจัดบริหารตรวจโรคตา มอบแว่นสายตา และเวชภัณฑ์ให้กับประชาชนฟรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมเกล้าถวายพระพร เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา สมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 ได้ทำการตรวจวัดสายตา และแจกแว่นตาฟรีให้ประชาชนที่มาต่อคิวจำนวนมาก โดยทั้ง3วาระ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาเล่านิทานให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะว่า ครูบาอาจารย์ใหญ่ทางฝ่ายปราสาทเขาพระวิหารหลายองค์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ มีชื่อเป็นภาษาเขมร ต่างก็ช่วยคุ้มครองคนดี โดยหลวงปู่ศิลาได้แผ่เมตตาจากเทพต่างๆ จากชั้นต่างๆ ขอความเมตตาทุกชั้นฟ้า ทุกวิมานให้ช่วย เพราะตัวหลวงปู่เองไม่มีอะไรขลัง ต้องอาศัยให้ท่านช่วย ทุกองค์ก็ตอบรับปากจะช่วย ยังบอกว่าทหารไทยสู้ได้ แค่มารฮุนเซน หลวงปู่ศิลายังได้เมตตาเล่าตำนานอีกว่า แรกๆต้นต่อของกัมพูชาชื่อพ่อใหญ่ทองได้ไปเรียนของดีจากพระฤาษีทางลาวเลยได้นาคเป็นเมียชื่อสุคนธาพอเรียนศาสตร์และศิลป์เสร็จแล้วเลยพาเมียกลับกัมพูชาได้ลูกได้เต้าหลายคนมีลูกคนหนึ่งชื่อพญาละแวกที่มีนิสัยคดโกงอยู่ตลอดเวลาได้ขอพรพ่อไปตั้งเมืองใหม่อยู่บนยอดเขาต่อหน้าดีแต่ไม่ถึงนาทีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนฮุนเซนเหมือนกับเลียนแบบกันมาเลยพอไทยเผลอก็แอบมารบแถบจังหวัดตามแนวชายแดนของไทยดูเหตุการณ์แล้วเชื่อเขมรไม่ได้หรอกทหารไทยไม่ตอบโต้ยิ่งวางระเบิดเพิ่มฮุนเซนเป็นพญามารผู้ใจบาปส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยมีใต้เมืองบาดาลของกัมพูชาส่งสารมาบอกว่าพ่อแม่เอ๋ยทำยังไงถึงจะเลิกการสู้รบก็น่าจะทำให้กัมพูชาพังย่อยยับไปครึ่งประเทศกัมพูชาถึงจะยอมหยุดยั่วยุนี่ก็คือคำทำนายนะคะของหลวงปู่ศิลาก็นับว่าท่านได้ให้สติผู้นำของไทยแล้วเหลือแต่ท่านผู้นำที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับบ้านเมืองจัดการให้สิ้นซากในภายหน้าลูกหลานคนไทยจะได้ไม่เสี่ยงลำบากการตัดสินใจให้เด็ดขาดตัดสินใจให้ขาดสักทีไม่มีใครหวังดีกับไทยนอกจากไทยเองเท่านั้นและไอ้พวกไส้ศึกเดี๋ยวมันก็ร้อนอยู่ไม่ได้บ้านเมืองมันอยู่เมืองไทยไม่ได้พวกเนรคุณชาติบ้านเมืองการจัดการให้ราบคาบขอให้ไทยจงมีชัยเหนือภัยรีพิสารพ่ายแพ้คุณงานความดีที่ไทยได้ทำไว้ได้สร้างตลอดมาขอจงความดีนั้นสำแดงเดชปกป้องคุ้มครองให้ประชาชนไทยทหารไทยประเทศไทยจงอยู่รอดปลอดภัยในศึกครั้งนี้ขอจงสำเร็จสมบูรณ์คนใดที่เนรคุณต่อผู้ที่มีพระคุณจงล้มละลายล้มเหลวพ่ายแพ้การศึกจงสงบโดยเร็ววันด้วยเถิด